ปราสาทนกกระเรียนนะคะ ค่าขึ้นคนละ250นะคะ ก็ใส่ นี่เลย แล้วก็ขึ้นเลย บันไดเลื่อนไม่บันไดเลื่อนนะคะ <laughs> แต่มันไม่ใช่เป็นขั้นบันไดนะคะ ตรงนี้เป็นบันไดนะคะถ้าไม่อยากขึ้นบันได บันไดเลื่อนนี่ก็ฟรีนะคะขั้นบันไดแต่มันชันไม่ไหวค่ะ ขอขึ้นบันไดเลื่อนแล้วกันเนาะ นี่นะ ชันมากเลย ค่ะ ก็ มาแล้วก็พักยกนึงนะคะ เดี๋ยว ขึ้นไปอีกนะคะ ค่ะ ขึ้นยกสองค่ะ
お手すりを押さえてみんなでお乗りください。前の方から一人になったら歩かないでください。お降りの際は、赤いスニーカーや足を重ないよう、早めにそっとお逃げください。特にお年寄りのお客様は、足元にご注意ください。
นี่นะคะ ที่จะมา ชม ก็ บันไดเลื่อนหมดแล้วทีนี้ก็ ขึ้นบันไดนะคะ ค่ะ เดินต่อค่ะ ก็ เป็นภูเขานะคะ วันนี้ขึ้นเขาค่ะขึ้นเขา ก็จะ มีที่ ไว้กระดูกของบุคคลสำคัญนะคะ ของเมืองนี้นะคะ ค่ะ จุดนี้ก็เป็น จุดที่ เมื่อกี้ไปเที่ยว ปราสาทนกกระเรียนมานะคะ รุ่นสุดท้ายเนาะที่แพ้สงครามนะคะ อายุประมาณ 15-17 ปีนะผู้ชายนะประมาณ กี่คนเกือบ10กว่าคนนะคะ ก็พอรู้ว่าแพ้สงครามก็ มาสู้รบตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็แพ้นะคะก็เลย ตัดสินใจ ควานท้องตัวเองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเอากระดูกฝัง ที่นี่นะคะคนญี่ปุ่นก็คล้ายๆของประเทศจีนเนาะเอากระดูกไว้ใน เขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนบ้านเราแหละในโกศนะคะ ตรงนี้นะคะจุดนี้นะคะ ค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นที่ฝังกระดูก กลุ่มที่ว่ามาควานท้องตัวเองแล้ว ในนั้นมีหนึ่งคนนะคะที่ไม่เสียชีวิตนะควานท้องตัวเองแล้วไม่เสียชีวิต ก็ ยังรอดอยู่นะคะก็ ยังไปเดินทางสู้รบที่เมืองเซนไดนะคะก็จากที่นี่ไปอีกไม่ไกลนะคะเซนได ก็จนอยู่รอดจนอายุ78ปีนะคะ นี่นะคะก็เขียนประวัติไว้ อายุ88 78ปีถึงเสียชีวิตนะคะก็เอากระดูกมาไว้ตรงจุดนี้นะคะ ทั้งหมดรวม20คนนะคะตาย19เหลือเขารอดคนเดียวนะคะก็อย่างที่เล่ามาเมื่อกี้นะคะ ก็ สู้รบก็เหลือ จาก100ก็เหลือประมาณ20คนนะคะก็เลยตัดสินใจมาตรงจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายเนาะ คือถ้าโดนจับได้ก็ โดนตัดหัวนะคะ เขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นการ ควานท้องฆ่าตัวเองตายดีกว่าเนาะคนญี่ปุ่นนะคะใน สงครามสมัยก่อนนะคะ ก็เลยมาควานท้องที่ตรงจุดนี้นะคะ ก็ ของจังหวัดนี้ผู้หญิงประมาณ230คนนะคะที่ออกไปสู้รบก็คงเหมือนหมู่บ้านบางระจันบ้านเรานะคะ นี่นะคะก็เสียชีวิตหมดนะคะ ค่ะมาถึงจุดนี้แล้วไม่เข้าไปชมไม่ได้นะคะเสียค่าเข้าชมอีกคนละ400 เยนนะคะ มองดูคล้ายๆตึกมันจะเบี้ยวๆแต่ไม่ใช่นะคะมันเป็นการสร้างแบบทรงทะแยงเนาะ พี่ก็อธิบายไม่ถูก ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นหัวมังกรนะคะ ค่ะขึ้นมา เนี่ยค่ะมันเป็น ไม่ใช่ขั้นบันไดหรือยังไงพี่ก็เรียกไม่ถูกนี่นะคะ ทะแยงขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ขึ้นถึงข้างบนนะคะ ก็จะมีภาพวาด การใช้ชีวิตของคนสมัยก่อนนะคะ ก็ขึ้นมา บนสุดแล้วนะคะ ก็ สร้างเหมือนเป็นหอคอย ธรรมดาเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ว่าเพียงแต่เป็นทางลาดนะคะ ลาดพื้นนะคะ ตรงนี้ อันนี้เขาเพิ่งมาทำเป็นขั้นๆไว้ว่าเพื่อไม่ให้ล้มนะคะ เวลาก้าวเดินสำหรับคนมีอายุเดินขึ้นนะคะ ปกติก็เป็น กระดานไม้เฉยๆนะคะ ราบเรียบนะคะ ก็ เขาแปะชื่อแปะอะไรไว้ที่ก็ไม่รู้ความหมายนะคะ นี่นะคะ ด้านบนสูงสุด ค่ะ ก็ ลงแล้วค่ะ ไม่มีอะไร ก็ขึ้นมาเหมือนเป็น หอคอย ชมเมืองประมาณนั้นค่ะ คือ ไม่มีฝุ่นเลยนะคะ ก็สมควรแล้วเขาเก็บ400 เยนต่อคนนะคะ ทำความสะอาดดีมาก ไม่มีฝุ่นให้จับเลยนะคะเนี่ย ที่จับ ขึ้นราวจับขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มีมุ้งลวดนะคะ กันยุงกันแมลงเข้าเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายด้านนอกให้ดูนะคะ เมื่อกี้แสงมันย้อนก็เลยยังไม่ได้ถ่าย ค่ะ ตรงนี้เป็น รูปปั้นนะคะ รูปปั้นทั้งหมด20 คนที่พี่เล่ามาเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ รูปถ่ายคนนี้คือคนที่20นะที่ว่าควันท้องตัวเองแล้วไม่เสียชีวิตนะคะ อยู่จนอายุ78 ปีเนาะแล้วถึงเสียชีวิตนะคะ ก็ข้างบนข้างในนั้นก็จะเป็นรูปปั้นอีก19 คนนะคะ ที่ควันท้องตัวเองเสียชีวิต ก่อนที่ จะแพ้นะคะ เมืองจะแพ้นะคะ ก็มาจุดธูป แรงมากค่ะลมแรง ค่ะ ขากลับนะคะ ดูน้ำนะคะ ไหลจากภูเขานะคะ เนี่ย เป็นลำธารลงมาเลยค่ะ นะต้นไม้ โอ้ร่มรื่นมากเลยค่ะ ที่ชอบเที่ยววัดมากเลย <laughs> หรือว่าเพราะเราอายุมากแล้วก็ไม่รู้นะคะเลยชอบเที่ยววัด <laughs> อย่าว่ากันเนาะคนแก่เนาะต้นซากุระอันนี้เหลืออยู่แค่นี้เองค่ะอ๋ออ๋ออ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วจับขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยโอ้เนี่ยสวยจังเลยใช่ซากุระเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่นะคะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ จุดนี้นะคะ ก่อนที่ทั้งหมด 20 คนนะคะ จะตัดสินใจควานท้องตัวเองเนาะ ตรงนี้มันเป็นภูเขานะคะ น้ำตรงนี้นะคะ ก็จะไหลผ่านเข้าไปในเมืองเนาะเขาก็จะมาดื่มน้ำตรงนี้เป็นจุดสุดท้าย คือสมัยตอนเด็กๆเขาก็จะมาเล่นตรงภูเขาตรงนี้นะคะ ทั้ง 20 ชีวิตที่ควานท้องนะคะ ก็ก่อนจะตายเขามาดื่มน้ำจากภูเขา ตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจควานท้องนะคะโอ้ฟังแล้วน่าสงสารมากเลยค่ะ คือไม่ยอมให้โดนจับนะคะ ถ้าโดนจับก็โดนตัดหัวเนาะ อ๋อ นี่นะคะ น้ำไหลแรงมากเลยค่ะเนี่ย ดูเขาทำคลองทำหินวางให้อย่างดีเลยนะคะ นี่นะกลีบดอกซากุระยังมีอยู่เลยโอ้ได้ฟังประวัตินะคะ เห็นน้ำที่เป็นถ้ำไหมคะ ตอนนี้ขุดมาประมาณ100 กว่าปีแล้วนะคะ ใช้คนประมาณ 50,000 คนขุดนะคะ ให้น้ำเส้นนี้ไหลเข้าไปในเมืองเพื่อจะทำนาได้นะคะ นี่นะคะ แผนที่เขานี่นะคะ ขุดมา อันนี้คือถ้ำสองอันนะคะเนี่ยค่ะ ไหลเข้าเมืองเพื่อจะให้ประชากรของเขามีน้ำได้ใช้นะคะ นี่นะคะถ้ำที่ขุด สุดยอดเลยค่ะ เมืองเนี้ย ดูน้ำไหลแรงมาก แต่พี่ยังไม่เห็นปลาเลยนะ <laughs> โอ้พี่เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ จะได้ฟังภาษาญี่ปุ่นอาจจะไม่ลึกซึ้งเนาะถ้ารู้ว่าลึกซึ้งนะคงจะ ดีกว่านี้มากเลยค่ะ เนี่ย มาหมดช่วงดอกซากุระหมดพอดีเลย นี่นะคะ ประวัติที่การขุดนะคะ ความยาว 31 กิโลนะคะ จากภูเขาตรงนี้เข้าไปในเมืองนะคะ แล้ว 20 ชีวิตนะคะ ที่ แพ้สงครามเนาะ ก็หนีเข้ามาหลบในถ้ำนี้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจไป ควานท้องตัวเองนะคะ เราก็เขียนประวัติแล้วพี่ฟังจากคนญี่ปุ่นเขาแปลให้ฟังอาจจะไม่ต่อเนื่อง แต่ก็ อยากให้ฟังอยากให้ รู้เนาะประวัติของเมืองเขานะคะ น่าชื่นชมมากเลย เนี่ยนะคะ เข้าไปในถ้ำเนี่ย ค่ะรูปปั้นพระนะคะ พระผู้หญิงเนาะดีดพิณนะคะ ค่ะ ก็เดินทางกลับเนาะ อันนี้ก็บ้านของชาวบ้านที่อยู่ข้างๆนะคะ นะดอกซากุระแต่ละสายพันธุ์เนาะ